หลายๆพื้นที่ในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะมีสสทั้งว่าที่สสทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เดินทางไปสมัครกันในวันนี้วันแรกค่อนข้างจะคึกคักค่ะ ที่สมุทรปราการนะคะต้องใช้วิธีการจับสลากผู้สมัครแบบแบ่งเขตที่มาในช่วงเวลาพร้อมๆกันเหมือนกับในกรุงเทพเลยนะคะคือถ้ามาในช่วงเวลาที่พอๆกันเนี่ยจะต้องมาจับลำดับก่อนว่าใครจะได้เข้าไปยื่นเอกสารก่อนนะคะซึ่งก็มีคนที่เคยเป็นผู้ชนะในพื้นที่อย่างเช่นคุณยงยุทธสุวรรณบุตรจากพลังประชารัฐคุณสุทินเผือก คุณกรุงศรีวิไลนะคะ ส่วนผู้สมัครหน้าใหม่อย่างก้าวไกล นางสาววนิดามงคลสวัสดิ์ไปจนถึงคนดังอย่างคุณประชาประสบดีคุณนฤมลทานดำรงจากเพื่อไทยมีพันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์ อดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีที่มาในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่มหาวิทยาลัยสุวรรณภูมิจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบรรยากาศก็คึกคักเช่นเดียวกันนะคะมีผู้สมัครทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่หลายคนเดินทางมาพร้อมกองเชียร์นะคะส่วนที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดระยองนะคะผู้สมัครก็มากันหลากหลายรูปแบบนะคะเช่นคุณกมลทัศน์กิติสุนทรกุล ผู้สมัครสสระยองเขต1จากก้าวไกลมาด้วยนโยบายลดโลกร้อนมากับจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะ คุณสาธิตปิตุเตชะผู้สมัครสสระยองเขต2ของประชาธิปัตย์พาผู้สมัคร4เขตเดินเท้าจากสนามกีฬากลางมาที่สถานที่รับสมัครเป็นระยะทางกว่า9กิโลเมตรนะคะตอกย้ำนโยบายด้านสุขภาพคนระยองค่ะ ที่สุพรรณบุรีนะคะ คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานำทีมผู้สมัครไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กำลังใจรอจับเบอร์นะคะท่ามกลางผู้สมัครจากพรรคต่างๆที่ก็ไปรอเช่นเดียวกัน คุณยุทธพลอังกีนันท์ค่ะรองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ไปที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีเป็นคนแรกนะคะเพื่อไปยื่นเอกสารรับสมัครค่ะ
ถ้าเป็นพื้นที่อื่นๆเนี่ยในการ